สวัสดีครับ พี่น้องเซียนแหนะครับ อันนี้คือการ ถ่าย วิดีโอนะครับวิดีโอให้ท่านได้ดูว่า หนองที่เราจะลงในวันที่สองเมษายน หกหกนะครับ ปลาขาวสร้อยนะครับปลาขาวสร้อย มีการจับฝูงเยอะมากนะครับตลอดทั้งสายเลยห้วยที่เราจะลงนะ ดูสิครับเป็นฝูงใหญ่เลย ยาวเมื่อคืนนะครับโอ้ พอดีเมื่อวานเรามีการขังด่างนะขังไว้ ขังด่าง ขังไม่ให้ปลาออกไป ด้านนอกนะครับ เรากักบริเวณ บริเวณบ่อปลาที่เราจะให้ท่านลงนะครับ โอ้ยาวไปถึงนู่นเลยครับนู่น โอ้ปลาจับฝูงไปถึงนู่น ครับนี่ จะเป็นปลาขาวสร้อยนะครับ รุ่นตั้งแต่ แหสองศูนย์ สามศูนย์สี่เซนนะครับ เป็นฝูงใหญ่เลยครับนี่ฝูงใหญ่ ดูชัดๆนะครับนี่ปลาตัวใหญ่นะครับปลาตัวใหญ่ยังบ้อนอยู่ นี่ครับนี่ ดูความอลังการของปลานะครับ เป็นฝูงยาวนะครับโอ้ รับรองทุกท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นั่น เดี๋ยวจะให้ท่านดูไปเรื่อยๆนะครับว่าปลาฝูงใหญ่มันจะมี นู่นครับนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ยังบ้อนยังกินลูกปลาน้อยอยู่เลยนะครับนี่ มาทางนี้อีกนะครับนี่ จะเป็นปลาเล็กนะครับปลาเล็กจับฝูง นี่ฝูงใหญ่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่ นี่ ฝูงใหญ่ปลาเล็ก รับรองว่าปลาของเรา ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่ครับนี่ เมื่อคืน จับฝูงยาวเหยียดเลย นู่นไปจนถึงฝั่งนู่น นู่นปลาฝูงใหญ่ไปถึงฝั่งนู่นนะครับนู่น เป็นฝูงเลยครับ นี่นี่นี่ ท่านที่มีแหสองศูนย์สามศูนย์นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ให้ดูฝั่งโน้นอีก โดยเฉพาะท่านที่ชื่นชมนะครับชื่นชอบ ปลาขาวนะครับที่ ปลามันเป็นฝูงนะครับฝูงใหญ่นะครับเป็นฝูงใหญ่ นู่นครับนู่น โอ้โห นั่นนะ ปลาขาวจับฝูงนะครับนี่เป็นฝูงปลาดำดำไปทั้ง คลองเลยนะครับนี่ ดูครับ ปลาใหญ่ก็ยังวนเวียนวนเวียนอยู่แถวปลาเล็กนี่แหละ นี่ครับนี่มีแต่ฝูงปลาทั้งนั้นเลย ครับนี่ เราไม่ได้โกหกท่านนะครับ เพื่อ ให้ท่านได้ตัดสินใจนะครับว่า ควรจะมาหรือไม่นะครับ สำหรับโบที่เราจะลงวันที่สองเมษายนหกหกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเซียนแหทั้งหลายที่สนใจ อ่า งั้นเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ วันที่สองนะครับ สวัสดีครับ